สวัสดีค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้บอกกันไปแล้วว่าถ้ามีคำถามอะไรให้ถามกันมาได้ แล้วเดี๋ยวจะตอบให้ จะขอเริ่มจากคำถามแรกก่อนเลย ซึ่งจะโดนถามเป็นประจำแล้วก็โดนบ่อยมาก เมื่อวันก่อนก็เพิ่งจะโดนแขกคนไทยถามไปว่าหนูไปเรียนภาษาอังกฤษจากไหนคะ เพราะว่าเนี่ยนะก็เพิ่งจะส่งลูกไปเรียนที่ออสเตรเลียมา อืม ก็บอกเขาไปตามตรงว่าก็ไม่ได้เรียนจากที่ไหนเป็นพิเศษค่ะ ก็เรียนจากโรงเรียนปกติธรรมดาที่กรุงเทพก็ไม่ใช่นานาชาติด้วยซ้ำ ก็คงเป็นเพราะว่าเราเราตั้งใจเรียนเองมากกว่า เราสนใจทางด้านนี้ แล้วเราก็เลือกที่จะเรียนภาษา เอ่อ โชคดีด้วยมั้งที่ตอนนั้นที่โรงเรียนจ้างอาจารย์ต่างชาติมาสอนให้ ก็มีทั้งแคนาดา อังกฤษ อเมริกา อินเดียก็มี ดังนั้นแล้วสำเนียงที่ได้รับมามันจึงค่อนข้างจะปนๆมั่วๆกันนิดนึงนะ ก็ <laughs> บางทีเพื่อนก็บอกอยู่เหมือนกันว่า เอ้ย ทำไมภาษาอังกฤษอยู่สำเนียงแปลกๆ คือไม่รู้ <laughs> จะบอกว่าสำเนียงอะไรอะไรเงี้ย ก็เนี่ยแหละเป็นเหตุผลได้มาจากอาจารย์หลายๆชาติ มันก็ดีอย่างที่ทำให้เราได้ฝึกฟังสำเนียงต่างชาติ ซึ่งมันแตกต่างกันมากเลย ทั้งอังกฤษ ทั้งอเมริกา ทั้งอินเดีย ก็สนุกดี อีกคนนึงที่ทำให้เบี่ยงมาเรียนทางด้านภาษา คงเป็นคุณแม่ เพราะคุณแม่ก็ดูแล้วจากการเรียนการสอบที่ผ่านๆมา เห็นว่าคงไปวิทย์คณิตไม่รอด เรียนเลขสอบตกตลอด สอบตกแล้วก็ซ่อม ไม่เคยผ่านเลยสักทีนึง ก็เลยแบบว่า เออ เอาเหอะ ภาษาดีกว่า ก็เลยได้มาเรียนภาษาแทน ซึ่งก็สนุก มาชอบ ก็รักที่จะพูดที่จะคุยกับอาจารย์ต่างชาติ แล้วก็อาจารย์เขาก็บอกว่า เออ พูดมา มีอะไรอยากคุย คุย พูด แล้วเดี๋ยวเขาจะช่วย ช่วยบอก ช่วยสอนให้ว่าถูกหรือผิด หลักการในการเรียนภาษาที่อาจารย์คนอเมริกันบอกก็คือ พูดมา อยากจะพูดอะไรพูดมา คุยมา ไม่ต้องไปห่วงเรื่องแกรมมงแกรมมาจะถูกจะผิด ขอให้พูดแล้วคนฟังเข้าใจก็พอ นั่นคงเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เคยบอกหลายๆคนไปแล้ว ที่เขาอยากจะเรียนอยากจะพูด ก็บอกว่าเรื่องแกรมมาที่เรียนมาโอเคมันจำเป็นที่จะต้องเรียนเพื่อสอบให้ผ่าน แต่ถามว่าเวลาเราใช้จริงๆ ถ้าเรามานั่งห่วงเรื่องแกรมมาเราก็จะกลัวที่จะพูด เพราะว่าเดี๋ยวแบบ เฮ้ยเดี๋ยวจะผิดแกรมมาหรือเปล่าหรือจะผิดนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพูดไม่ได้สักทีนะคะ เพราะฉะนั้นอยากพูดอยากคุย กับอาจารย์อยากจะเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยพูดเลยคุยเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องสนใจ นะ เออเวลาเรียนก็ ช่วงนั้นจะชอบ เรียนโดยการฟังจากเพลง อ่านหนังสือซึ่งตอนนั้นไม่ได้อ่านหรอกหนังสือภาษาอังกฤษเล่มใหญ่ๆอ่ะอ่านเอาจากพวกหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนฟังพูดอ่านเขียนก็จำเป็นนะคะ อย่างการที่ฝึกฟังเพลง สากล ลองแปลดู แล้วก็อ่านหนังสือภาษาอังกฤษ ซึ่งอย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือเล่มใหญ่ๆ หนังสือพิมพ์ก็ได้ ซึ่งหนังสือพิมพ์มันก็จะมีคำศัพท์เยอะอยู่แล้วด้วย เราก็ได้ฝึกอ่านฝึกแปลไปเนาะ อืม แล้วก็อยากจะบอกว่าการเรียนภาษาอังกฤษอันว่ามัน โอเค การไปเรียนต่างประเทศมันก็ช่วย เพราะว่าสถานการณ์มันบังคับ เราไปอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องพูดภาษา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอยู่เมืองไทยเราจะเรียนไม่ได้ ซึ่งอย่างที่อันบอกไปแล้วหลายๆครั้งว่า อันเองก็เรียนจบมาจาก ที่เมืองไทยเนี่ยแหละ เรียนพิเศษก็ไม่เคยนะ มันมาจากตัวเองล้วนๆที่อยากเรียน อยากรู้ อยากคุยเป็น อยากเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้น ใครๆที่ สนใจอยากจะเรียนภาษา หรือว่าเรียนอยู่ ก็ สู้ๆนะ ยังไม่ต้องไป กลัว ที่จะพูดจะคุย อืม คุยไปเลย แกมมงแกมมาผิดถูกเดี๋ยวเขาบอกเราเองนะ เอ่อ แล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรอยากจะถามอีกเดี๋ยวจะตอบให้ ทีนี้ว่า เดี๋ยวต้องมานั่งแปลคลิปเป็นภาษาอังกฤษอีก เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะถาม ว่า เอ๊ะ พูดอะไร ฉันฟังไม่รู้เรื่อง ครั้งที่แล้วก็โดนไปทีแล้วว่าให้ทำคลิปเป็นภาษาอังกฤษนะ เขาจะได้เข้าใจ ก็โอเค เดี๋ยวต้องมานั่งแปลคลิปอีกนะ นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครั้งหน้า